สนับสนุนโดย Axi Select กองทุนหนึ่งเดียวที่มีใบอนุญาตถูกต้องจาก ASIC และ FCA ให้ทุนสูงสุดถึง 1 ล้านเหรียญ และส่วนแบ่งกำไร 90% เทรดเดอร์ท่านใดที่สนใจสมัครกองทุน Axi Select สามารถดูรายละเอียดและคลิกสมัครได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอ หากมีปัญหาสงสัยก็สามารถ inbox มาสอบถามได้ที่แฟนเพจ FX2TRADE สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน ก็อยู่กันในช่วงเทรดทองงงๆกับ FX2TRADE ประจำวันที่ 6 ตุลาคม 2566 เมื่อวานราคาทองคำก็ sideway นะครับ ไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวเรามาดูกราฟราคาทองคำใน Time Frame Day กันก่อน ก็จากแนวรับนี้ที่เราวาดไว้ที่ราคาทองคำจะมีโอกาสเด้งได้ ก็จะมีเงื่อนไขคือจะเด้งเลยก็ได้ หรือว่าจะหลุดลงไปก่อนแล้วค่อยเด้งนะครับสำหรับ Time Frame Day ก็เป็นขาลงนะครับ ถ้าใครเล่นหน้า sell ลงมาก็จะได้เปรียบกว่า เดี๋ยวเรามาดูที่ 4 ชั่วโมงครับ เมื่อวานราคาก็ sideway ทั้งวันนะครับ ไม่ได้ไปไหน เมื่อวานราคาก็ sideway ตลอดทั้งวันนะครับ ก็เลยไม่ได้อัปเดตคลิปให้ดูกันสำหรับกรอบการ rebound ก็ยังมองที่กรอบเดิมนะครับช่วงนี้ แต่ช่วงที่ sideway เราก็ต้องมาดูนะครับว่าช่วงเนี้ยราคาจะยึกยักแล้วก็ลงต่อเลยไหม หรือว่าจะ rebound ขึ้นมาก่อน ซึ่งแผนก็จะคล้ายกับของเดิมของวันก่อนนะครับ ตรงนี้อาจจะ rebound ขึ้นมาตรงนี้แค่นิดเดียว หรือว่าจะ rebound ขึ้นมาแรงก็ได้สำหรับใน time frame 4 ชั่วโมงก็เป็นขาลงเหมือนกันสำหรับใครที่ไม่มีออเดอร์เนี่ยก็รอให้ราคา rebound ขึ้นมา แล้วหาจังหวะ sell ก็จะได้เปรียบกว่า มาดูกันที่ 1 ชั่วโมงครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงตอนนี้ราคาเริ่ม sideway สร้างฐานราคาแล้ว ก็มีโอกาสที่ราคาจะ rebound ขึ้นมาได้ ทีนี้ใครจะเล่นสั้นก็จะมีโซนให้เก็บกำไรนะครับ ส่วนใครจะเล่น sell ก็อาจจะรอให้ราคาขึ้นมาแล้วมี pattern กลับตัว แล้วก็เล่น sell ลงมาก็ได้สำหรับมุมมองราคาทองคำในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ก็มองเป็น phase ของการ rebound มากกว่า แต่ทีนี้ราคาจะขึ้นมาน้อยหรือว่าจะขึ้นมามากแค่ไหน ก็ต้องมาจับตาดูข่าว Nonfarm ที่จะเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนนี้ ก็สำหรับวันศุกร์นี้ก็มีข่าวที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือ Nonfarm ช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่ง ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่า ราคาทองคำจะไปทิศทางไหน ก็ขอให้เทรดเดอร์ทุกท่านโชคดีร่ำรวยในการเทรดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ